ตอนนี้นะคะก็จะพบว่าสถานะเอกสารนะคะเปลี่ยนเป็นรอลงนามนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็แปลว่านะคะได้ผ่านนะคะในขั้นตอนของการพิจารณาแบบร่างเรียบร้อยแล้วนะคะก็ รอให้ทางเจ้าที่นะคะทำการลงนามนะคะสักครู่นะคะ ค่ะเมื่อสักครู่นะคะ หลังจากนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำการ ลงนามนะคะให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางผู้ประกอบการนะคะก็ลอง refresh ดูนะคะหรือว่าจะเข้ามาที่รายการคำขอแบบ พก9ใหม่อีกครั้งนะคะก็ จะพบว่านะคะในตอนนี้เนี่ยสถานะนะคะของ เอกสารนะคะแบบ พก9ของท่านนะคะเลขที่อ้างอิง 20 เนี่ย เปลี่ยนเป็นรอชำระค่าธรรมเนียมนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ในตอนนี้นะคะก็ต้องรอให้ ทาง ผู้ประกอบการเนี่ยกด ขอชำระนะคะจึงจะ ออกเป็นใบ PC นะคะ โดยสมบูรณ์ได้นะคะ โดยให้ทาง ผู้ประกอบการนะคะคลิกเลือกนะคะที่คำขอนั้นนะคะ จากนั้นนะคะก็กดปุ่มขอชำระนะคะก็จะมี หน้าต่างนะคะ เลือกให้เลือกรูปแบบการชำระเงินนะคะเหมือนเดิมนะคะก็ให้กดปุ่มตกลงนะคะ ก็จะมี รายละเอียดนะคะต่างๆนะคะของ ค่าธรรมเนียมของคำขอแบบ พก9ฉบับนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดของชื่อผู้ประกอบการนะคะเลขที่ใบรับรองนะคะค่าป่วยการนะคะแล้วก็ค่าป่วยการลงนามนอกเวลานะคะแล้วก็ค่าใบรับรองนะคะ เนื่องจากเอกสาร นะคะคำขอแบบ พก9นะคะฉบับนี้นะคะ มีเพียงค่าใบรับรองอย่างเดียวนะคะดังนั้นก็จะเป็น100 บาทอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ ทางผู้ประกอบการนะคะก็ต้อง จำเป็นที่จะต้องกดพิมพ์ใบแจ้งชำระเงินนะคะที่จะ เพื่อที่จะส่งข้อมูลนะคะการขอชำระค่าธรรมเนียมเนี่ย เข้าไปในระบบนะคะให้ทางเจ้าที่ดำเนินการตรวจสอบได้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อกดพิมพ์ใบแจ้งชำระเงินแล้วนะคะกดปุ๊บนะคะก็จะมีเป็นไฟล์ PDF นะคะ เป็นใบแจ้งค่าธรรมเนียมเนี่ยปรากฏขึ้นมานะคะให้ทาง ผู้ประกอบการเนี่ย สามารถนะคะดาวน์โหลด นะคะเพื่อไป ดาวน์โหลดหรือว่าพิมพ์นะคะเพื่อไปขอชำระนะคะที่หน้าด่านนะคะที่ท่านต้องการเนี่ยจะออกไปไฟโตได้นะคะ ค่ะสมมุติว่า ต่อจากนี้นะคะทางผู้ประกอบการเนี่ยได้ไปดำเนินการขอชำระค่าธรรมเนียมที่หน้าด่านนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ดำเนินการนะตรวจสอบนะคะการชำระเงินนะคะของท่านเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อเรานะคะลองกลับเข้ามาดูนะคะที่ คำขอรายการคำขอแบบพก9อีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะพบว่า ตอนนี้เนี่ย ไม่มีนะคะรายการคำขอค้างอยู่นะคะแปลว่าคำขอที่เราได้ทำเมื่อสักครู่เนี่ย เลขที่อ้างอิง 20 เนี่ยได้ดำเนินการนะคะเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดแล้วนะคะนั่นเองค่ะ